ค่ะสวัสดีค่ะ大家好欢迎收看打开中国大门รายการกระเทาะเปลือกจีน
สวัสดีครับ
พบกับจีนในหลายมิติหลากมุมมองได้ที่นี่นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้พิเศษสุดๆเพราะ
ใช่ครับผม
น้องอาร์ตไป
อ่า
รู้จักมา
เมื่อวันที่ สามสิบเมษายนที่ผ่านมานะครับมีการแข่งขันฮั่นอยู่เฉียวปีไส้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าก็คือเป็นการแข่งอ่าแสดงความสามารถทักษะทางด้านภาษาจีน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความรู้ภาษาจีนอ่าการแสดงเอ่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน
อืม อืม
อ่าครับผม
ซึ่งพี่รู้มาว่าการแสดงไอการแข่งขันฮั่นหยี่เฉียวเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่คัดเลือกคนจากแต่ละประเทศแล้วก็ไปแข่ง
ใช่ครับ แต่ละประเทศแล้วก็ไปแข่งใช่ครับ
อืม
ซึ่งตัวแทนของเราเนี่ยจะได้ไปแข่งเลยอ่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับโลก
อ๋อแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยน้องอาร์ตเชิญ
ครับผม ใช่ เราได้โอกาสเชิญน้องเข้ามาสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้องเขาอยู่ในสายแล้วอ่า
ค่ะน้องอยู่ในสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับน้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแหวน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องแหวน ในฐานะที่น้องแหวนเป็นอ่าผู้ชนะเลิศในรายการอ่าฮั่นฮั่นหยี่เฉียวใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่อยากให้
ใช่ค่ะ ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ
ใช่พี่อยากให้น้องน้องแหวนเนี่ยแนะนำตัวเป็นภาษาจีนหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ大家好，我叫杨金玉，来自清迈大学人文学院中文系。啊，我很高兴啊，能够有机会跟你们聊天，很高兴认识大家。
อืมโอเคเป็นไงคะพี่อาร์ต
อืม แปล
เสียง
โอ้ยแปลแปลให้พี่ฟังหน่อยสิครับพี่ฟังไม่ออก
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับอ่า
ค่ะน้องแหวนก็แนะนำตัวไปแล้วนะคะอย่างนี้พี่อยากคุยกับน้องแหวนนิดนึงว่าตอนที่น้องแหวนเข้าแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะแล้วคัดเลือกวิธีการคัดเลือกคนที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างเอ่ยอยากให้น้องแหวนเนี่ยเล่า
ครับผม
อืม
เรื่องตรงนี้ให้เราฟังนิดนึงเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆด้วย
ได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราก็พอได้ยินมาว่าการแข่งขันเนี้ยมันเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะไปถึงระดับโลกเนี่ยมันจะมีการแข่งขันที่คัดเลือกตัวแทนของแต่ละประเทศก่อน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นขั้นแรกเลยคือเราก็ต้องแข่งกับคนในประเทศก่อน
อืม ครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งการแข่งขันเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เรียนภาษาจีนมากๆเลยนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนอ่ะลองสมัครมาลองแข่งขันดู เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราเคยเข้าร่วมการแข่งขันเนี้ยอีกหน่อย ถ้าเราจะขอทุนไปเรียนที่ต่างประเทศหรือที่ประเทศจีนอ่ะ ก็จะมีโอกาสมากขึ้น
ค่ะ
ที่ทางมหาลัยฝั่งนู้นจะคัดเลือกเราค่ะ
อ
อืมคืรับ
ม
ก็แต่ว่าปีนี้การแข่งขันอาจจะไม่เหมือนกับทุกปี เพราะว่าจะมีการแข่งขันข้อเขียนก่อน
อ
ของ
อืม
ืม
ตอนนั้นแหวนแข่งรอบแรกเลยคือประมาณร้อยกว่าคนค่ะ
ร้อยกว่า
ค่ะ
คือทั่วประเทศไทย
คน
อ๋
ถูก
เลย
อ
ใช่ค่ะเลือกเอาห้าสิบคน
ค่ะ
มาสอบสัมภาษณ์ทางวิดีโอคอลกับคณะกรรมการค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมสัมภาษณ์เป็นภาษาจีนใช่ไหมครับผม
แล้วก็จะเอา ภาษาจีนหมดเลยค่ะจะให้เราแสดงความสามารถพิเศษด้วยนะคะ
ภาษาจีนหมดเลย
อืม
ในนั้นใช่
อืมครับ
แล้วน้องแหวนแสดงความสามารถพิเศษนี่คืออะไรคะ
แล้วก็ ความสามารถพิเศษที่แหวนแสดงคือร้องเพลงกับเป่าขลุ่ยจีนค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป่าขลุ่ยจีนคุยผิว
ขลุ่ยผิว
อืม
ใช่
อ๋อตอนนี้สามารถเป่าให้พวกพี่ฟังได้ไหมครับสะดวก
เอาเป่าคุยอาจจะไม่
เอา
สะดวกแต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าร้อง
มือต้องถือกล้องไว้อยู่
ใช่
อ๋อ
อะ
ใช่แต่ถ้าร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงน่าจะสะดวกใช่ไหมคะ
โอเค อ่า ครับ
ร้องเพลงได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นลองให้ฟังสักนิดนึงอ่า
เดี๋ยวร้องให้เพลงนิดนึงแล้วกันนะคะเป็นเพลงที่แหวน
ครับผม
สอบสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
见一段时光缓缓流淌，流进了月色中微微荡漾。弹一首小河淡淡的香，美丽的精英就落在我身旁。
โอ้โห
โอ้โห
เพราะมากเลย
ต่อมากครับ
ประมาณนี้
พี่บอกเลยบอกว่าจริงๆได้ยินตั้งแต่ประโยคแรกพี่ให้เข้ารอบละ
โอ้โห
มาแข่งในนี้เลย
โอเค
โอเคภาพที่เห็นข้างๆนี่จะเป็นภาพที่น้องแหวนได้รับรางวัลใช่ไหมคะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้รับรางวัลจากท่านทูตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ และอีกคนก็จะเป็นได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือเราทั้งสองคนจะได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศจีนเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เป็นอ๋อ
อ๋ออืมอ่ะพี่อาร์ตอยากจะถามอะไรน้องอีกไหมคะ
อืมก็ น้องแหวนเนี่ยเริ่มเริ่มเรียนภาษาจีน ได้อย่างไรครับผม
อ๋อได้เลยค่ะ ตอนมัธยมเนี่ยแหวนเรียนที่โรงเรียนอรุโณทัยจังหวัดลำปางนะคะประมาณแหว
ครับ
อืม
นมสามอ่ะจะเป็นปีแรกที่มีอาจารย์จากประเทศจีนมาสอนที่โรงเรียน
อือหือ
ตอนนั้นความจริงอ่ะตั้งแต่เด็กแหวนก็เริ่มสนใจภาษาจีนกับวัฒนธรรมจีนอยู่แล้ว
อืม
พอรู้ว่ามีเปิดสอนศิลป์จีนขึ้นมสี่ก็เลยไม่ลังเลเลยค่ะสมัครเรียนศิลป์จีนเลยใช่
อ๋อ
อืม
อืมครับผม
ก็จากนั้นแหละค่ะก็เริ่มเรียนภาษาจีนมาอย่างจริงจัง
อืม
แต่ความจริงก็เริ่มจากศูนย์เลยนะคะภาษาจีนแหวนก็จากพูดไม่ได้สักคำ
เริ่มจากศูนย์เลย
อื
จากคนไม่ได้ทำ
เลย
ม
เลยอืม
ใช่ก็มาเรียนที่โรงเรียนนี่แหละ
ต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะคะพี่อาร์ตเพราะว่าสำหรับน้องที่เรียนภาษาจีนใช่ที่ไทยโดยที่ว่าไม่มีพื้นอืม
เก่งมาก แบบเรียนที่ไทย ไม่มีพื้นมาเลยแต่พูดได้เก่งขนาดนี้และได้เป็นตัวแทนของคนไทยไปแข่งในระดับโลกนะครับ
ใช่ใช่ อืม ค่ะแล้วน้องแหวนจะไปแข่งที่ประเทศจีนเมื่อไหร่คะ
แหวนไปแข่งประมาณเดือนกรกฎาค่ะแต่เขายังไม่ได้บอกวันที่ที่แน่นอนอาจจะต้องรอทั่วโลกทุกประเทศแข่งกันเสร็จก่อนถึงจะประกาศอะค่ะว่าแข่งวันที่
อ๋อ
อ๋อ
เท่าไหร่
ค่ะและยังไงอย่าลืมนะคะถ้าเกิดอ่ากำหนดวันเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากให้น้องแหวนแจ้งมาหาพวกพี่ๆด้วยแล้วพวกพี่ๆเนี่ยจะได้แชร์ลิงก์ส่งกำลังใจไป
ได้เลยค่ะ
ครับ
ช่วยกันนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยน้องแหวนอยาก
ค่ะ
บอกขอกำลังใจจากเพื่อนๆทางเมืองไทยว่ายังไงบ้างคะ
ก็ความจริงก็อยากทั้งให้กำลังใจทุกคนแล้วก็อยากขอกำลังใจกับทุกคนนะคะก็ขอให้กำลังใจก่อนละกันขอให้กำลังใจกับคนที่กำลังเรียนภาษาจีนขอให้กล้าพูดกล้าเรียนไม่ต้องกลัวค่ะตอนแรกจะยากหน่อยแต่พอเราเรียนไปแล้วรับรองเลยค่ะว่าเราจะหลงรักภาษาจีนมากยิ่งขึ้น
อืม
ก
อืมครับ
็เดี๋ยวหวานก็ต้องไปแข่งที่ประเทศจีนแล้วซึ่งก็คงยากเหมือนกันเพราะว่าต้องแข่งกับคนเก่งจากทั่วโลกเลยก็ขอกำลังใจจากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้แหวนด้วยนะคะเดี๋ยวแหวนก็จะพยายามทำเต็มที่ไม่ให้คนไทยผิดหวังค่ะ
ค่ะโอ้โหขอบคุณมากเก่งมากเลยนะคะสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ของเรา
ครับผม มากมากครับผม
รับรองว่าทางพี่ๆจากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยประเทศจีนจะร่วมกันส่งกำลังใจไปเชียร์น้องหวานนะคะ อืม อืม
น้องแหวนค่ะ
น้องแหวนค่ะโอเค
<laughs>
<laughs> ชอบมีคนเรียกชื่อแหวนผิด
เออ
อืมพี่ไม่ใช่คนแรกใช่ไหม
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
เป็นทุกคน
ครับ
มากค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใจเจีย
เจเจียนค่ะ
再见。
อืม
โอเคการสัมภาษณ์เราก็
เป็นไงบ้างคะ
จบไปแล้วก็รู้สึกทึ่งในความสามารถครับเพราะว่าอย่างวันนั้นที่ผมอยู่ในงานเนี่ยน้องแต่ละคนนี่ก็เก่งมากเลย
เก่งๆกันทั้งนั้นเลย
แบบ ใช่ใช่เราไปเรียนที่จีนมาวันนั้นรู้สึกโห นี่เราไปเรียนมาที่จีนจริงเหรอวะเนี่ย
อ๋อรู้สึกเกือบเกือบเกือบจะสู้น้องเขาไม่ได้แล้วใช่ไหม
<laughs> เอา
อืม
สู้ไม่ได้ดีกว่า
สู้ไม่ได้เลยอ่าพี่อาร์ตบอกแล้วว่าสู้ไม่ได้เลยแสดงว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี้ยภาษาจีนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยสอนกันได้ดีขึ้น
<laughs> โอ้ ใช่ การเรียนมันมันเข้าถึงง่ายมีอาจารย์ที่จีนมานะครับ
เข้าถึงง่ายอืมค่ะ
แล้วก็ นิดนึงผมอยากจะฝากเอ่อเกี่ยวกับโครงการนะครับของเอ่อภาษาจีนออนไลน์นะครับที่ทางสมาคมของเราเนี่ยครับ
อืม
ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยภาษาวัฒนธรรมปักกิ่ง
อืม
ซึ่งเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับในการสอนภาษาจีนให้กับ
ชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาตินะครับผม
อืม
โดยเนื้อหาเนี่ยจะเป็นหลักเอ่อหลักสูตรภาษาจีนธุรกิจ
ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลย
อืม
จนกระทั่งเนี่ยสามารถเจรจาติดต่อธุรกิจกับคนจีนได้อ่า
อืม
ข้อมูลติดต่อเนี่ยสามารถดูได้อ่าที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมอ่า
อืมอืม
โอเคเป็นเรียนเป็นการเรียนแบบออนไลน์ครับผม
อืม
ก็คือแต่ละสัปดาห์เนี่ยปกติการเรียนออนไลน์ทั่วไปเนี่ยเราจะเป็นการเรียนทางเดียวใช่ไหมครับ
อืม
คือเราจะได้ดูแต่วิดีโออะไรอย่างนี้แต่ของเราเนี่ยจะมีส่วนที่ว่าเราจะได้พบกับอาจารย์ผู้สอนด้วย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ซึ่งเป็นอาจารย์ชาวจีนซึ่งเราก็ได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์แล้วก็เพื่อนร่วมห้องด้วยใช่คือไม่เหมือนเรียนแบบคนเดียวอะไรมีเพื่อนมีอะไรนี้หรือเรามีปัญหาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถพูดคุยกับเพื่อน
ค่ะ เพื่อนเพื่อนอ๋อ อือหือ
ในกลุ่มได้อ่า
งั้นแสดงว่าสมมุติว่าพี่อยากเข้าไปเรียนเนี่ยพี่ก็เรียนที่ไหนก็ได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่ครับ
ขอมีให้มีอินเทอร์เน็ตขอให้มีแท็บเล็ตหรือขอให้มีคอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง
ครับผม ใช่ใช่ครับคือจะมีโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือ
อืม
iPad อะไรพวกนี้ได้หมดเลย
อ๋อโอเคแสดงว่าเดี๋ยวนี้เรียนสะดวกขึ้นมากเลย
ใช่เข้าถึงง่ายครับผม
อ่าตอนนี้ของเราก็มีคนเริ่มเรียนเริ่มสนใจโปรแกรมนี้เยอะขึ้นด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
อืม ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะคะที่ใครที่สนใจที่จะเรียนภาษาจีนไม่ว่าจะเป็นเรียนภาษาจีนแบบออนไลน์หรือแบบปกติธรรมดาแต่ว่าตอนนี้สมาคมเปิดหลักสูตรที่เป็นภาษาธุรกิจออนไลน์นะคะเข้ามาเรียนกันได้ ไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแล้วก็เรียนเรียนแล้วใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
เพราะเป็นหลักสูตรที่จัดมาสำหรับเราโดยเฉพาะนะคะค่ะ แล้วถ้าสนใจติดต่อต้องติดต่อไปทางไหนบ้างคะ
เอ่อสามารถติดต่อได้เอ่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ
ค่ะ โอ บี ซี ดอท อี บี แอล ซี ยู ดอท คอม นะคะ หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสองแปด แปดห้าเก้าศูนย์นะครับผม
พี่อาร์ตจะเป็นคนรับโทรศัพท์ตอบทุกปัญหา
ครับตอบ
ที่ค้างคาใจเกี่ยวกับ โอ วี ซี
ครับยกเว้นเรื่องยืมเงินนะครับ
อ่าโอเคค่ะค่ะ และยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับโปรแกรมเรียนภาษาจีนธุรกิจออนไลน์ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ตอนนี้ภาษาเราต้องยอมรับว่าประเทศจีนเนี่ยเข้าคนจีนเนี่ยเข้ามาหาเราเยอะแล้ว ถ้าเกิดเราไม่พูดภาษาจีนเนี่ยมันเป็นการเสียโอกาสสำหรับเราอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
นะคะ อันนี้เราก็มีโอกาสมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปสอบถามรายละเอียดหรือสมัครเรียนกันได้
ได้
นะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวหยูจง หรือว่าคนที่เคยไปเรียนจีน ใครมีประสบการณ์ดีๆ อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ หรืออยากจะอยากมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อยากจะมาแบ่งปัน สามารถมาแบ่งปันได้ที่ตรงนี้ในรายการกระเทาะเปลือกจีนนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทั้ง Facebook
Facebook คนเคยไปเรียน
จีนใช่ค่ะ หรือว่าที่ ไลน์ แอด แอดไทย ที เอ ซี ยู นะคะ หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าสองสอง แปดสองเก้าเก้า นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็ติดต่อกันมาได้เลยทางไหนก็ได้ เรายินดีรับรับทุกข้อคิดเห็น รับสมาชิกทุกคนนะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน โอเคค่ะ และสำหรับรายการในวันนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใจเจียน